สวัสดีครับผมพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งควายงามๆครับพี่น้องนะครับเปิดราคาควายแบ่งปันพี่น้องเฮาไปเลี้ยงนะครับอยู่กับคอกควายนรินธรฟาร์มมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับผมมีอยู่จากรายการครับ
มันนี่มีซีโตซีรายการได้จ้ะ
สี่รายการครับพี่น้องของสวยๆงามๆเลยครับผมนะครับราคาเกษตรกรเหมือนเดิมฝากที่ตั้งเขานะครับ
จ้ะ อยู่บ้านกระนวนจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
เบอร์โทรครับ
091-006-9498จ้ะ
นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติม
ได้จ้ะ
นะครับรายละเอียดสอบถามได้ครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องเขามาเลือกเบิ้งควายงามไปเลี้ยงครับ
จ้ะ
นะครับมาชมแม่สาวงามๆครับพี่น้องตัวที่แรกนะครับตัวนี้ยังห้องหามูอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ
ยังติดมูอยู่เพราะว่าเพิ่งแยกแม่มาใหม่เนาะครับ
จ้ะ
นะครับตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดครับ
อันนี้ลูกสาวช้างอุดรจ้ะ
นะครับ
อายุ11 เดือนสูงอยู่ที่130บวกลบจ้ะตัวนี้
ทายาทของช้างอุดร
จ้ะ
11 เดือนครับ
11 เดือนจ้ะ
นะครับเป็นห้องน้ำมูนะครับพี่น้อง
อยากเข้าคอกจ้ะ
นะครับ11 เดือนสูง130แล้ว
จ้ะ
นะครับผิวงามเลยครับตัวนี้หนังหนาซาใหญ่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลย
งามๆเลยจ้ะเชื่องๆเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องอยากให้เบิ้งหน้าตานะครับอัตลักษณ์ข้างหน้าเพิ่นครับพี่น้องตัวนี้นะครับเบิ้งครับผมเดี๋ยวเอาหน้าเพิ่นลงนะครับให้พี่น้องเบิ้งตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวชัดเจนตามตำราควายไทยเลยครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับผมสวยๆงามๆสินะครับพันธุกรรมของช้างอุดรนะครับเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
จ้ะ เชื่องๆจ้ะสวยๆ เปิดไว้ที่39,000 บาทจ้ะ
39,000 บาท
จ้ะ
โอ้ครับพี่น้องราคาเป็นตะเลียงแห้งนะครับผมราคาเป็นตะเลียงแห้งครับผมพี่น้องเบิ้งเอาเลยสวยๆงามๆครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่สาวครับนะครับตัวนี้ถือว่าแม่สาวอนาคตไกลแน่นอน
เชื่องๆเลยจ้ะงามๆจ้ะ จ้ะ
นะครับผมนะครับเบิ้งเลยครับสวยๆนะครับพี่น้องนะครับผมบั้นท้ายหางนะครับ
หางก็งามจ้ะ
หางกลมๆเลยครับพี่น้องนะครับผมเบิ้งเลยนะครับท้ายกลมหางสวยๆนะครับเบิ้งท่ายืนเพิ่นครับพี่น้องขนาดพัฒนาหัดเนาะครับนี่
จ้ะบรรณในหัดเลยจ้ะยืนเองจ้ะ
สันคอ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนางนาซาใหญ่รับประกันการกินหญ้าให้เลยตัวนี้
จ้ะ
เลี้ยงมาแบบธรรมชาติครับตัวนี้สาวน้อยทายาทพ่อช้างอุดรเนาะครับ
จ้ะ
11 เดือน
11 เดือนส่วนสูงอยู่ที่130บวกลบเปิดไว้ที่39,000 บาทจ้ะ
ต่อรองได้เหมือนเดิมนะครับ
ราคานี่ก็ต่อได้คือเก่าจ้ะ
จัดส่งให้ฮอดหน้าคอคือเก่านะครับผม
แมนจ้ะ
ของสวยๆให้งามนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
ได้จ้าไปลูก
เอาครับพี่น้องเขานะครับมาเบิ้งนะครับกับรายการที่2เลยครับตัวนี้นะครับแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้องนะครับแม่นี่เพิ่นสูงไรไปไหนครับ
ส่วนสูงอยู่ที่143บวกลบจ้ะ
143
จ้ะ
ความสูงได้ลำตัวยาวเลยครับตัวนี้นะครับ สถานะตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ผสมเก้าเจริญผ่านหนึ่งรอบแล้วจ้ะตัวนี้
นะครับ ผสมไว้ให้กับเก้าเจริญ
จ้ะ
นะครับ ผ่านมาแล้วรอบหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะตัวนี้
นะครับ ตัวที่สองพร้อมสิไป
แม่นจ้ะ
ไว้ยังใหม่ๆสดๆอยู่นะครับ
จ้ะ งามๆจ้ะ
เบิ่งเลยครับพี่น้อง
สดๆอยู่จ้ะ
ลำตัวนะครับ เนื้อคิงสวยๆนะครับ ตัวนี้
ยาวๆเลยจ้ะ
นะครับ ได้สูงได้ยาวนะครับ หน้าตาชัดเจนนะครับ พี่น้อง อัตลักษณ์เพิ่นนะครับ หน้าตาหวาน ขนเขาคันซ้อนงามเลยเนาะครับ ตัวนี้เบิ่งครับ ซื้อหนึ่ง
นะครับ ซื้อหนึ่งรุ่นสองจ้ะตัวนี้
รุ่นสองพันธุกรรมนะครับ เก้าเจริญผสมไว้ให้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่ 49,000 บาทจ้ะตัวนี้
49,000 บาท
จ้ะ
นะครับ ต่อรองกันได้เหมือนเดิม
ต่อรองสอบถามได้คือเก่าจ้ะ
นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งทั้งหน้าทั้งเขาเพิ่นนะครับพี่น้อง หน้าตาวงเขาสวยนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ คันซ้อนงามนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องผูกโบครับพี่น้อง แข้งขากระดูกเล็บดี
จ้ะ หนาๆเลยจ้ะ
นะครับ ธรรมชาติเลยเนาะครับ
จ้ะ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆตัวเพิ่น ตัวนี้ได้ความยาวเป็นพิเศษเลย
แม่นจ้ะ ยาวๆเลยจ้ะตัวนี้ ทั้งยาวทั้งสูงจ้ะ
ลำตัวเนี่ยคิงดีเนาะครับ
จ้ะ
เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับ
หางก็งามเลยจ้ะ
นะครับ บัดเพิ่นติดท้องมานี่พี่น้องบำรุงเลยครับ เป็นตัวใหญ่ตัวอ่างกว่านี้ครับผมนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นควายแม่มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ
แม่นจ้ะ สายเพชรอุดรมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ส่วนสูงอยู่ที่ 143 บวกลบจ้ะ
นะครับผม ผสมเก้าเจริญไว้ให้
แม่นจ้ะ ผสมเก้าเจริญผ่านหนึ่งรอบแล้วจ้ะตัวนี้
นะครับ ราคาเบาๆครับ
ราคาเบาๆจ้ะ
49,000 บาท
แม่นจ้ะ
ต่อรองสอบถามกันได้เนาะครับ
ได้จ้ะ รถ
สอบถามรายละเอียดครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ผู้ใดมักก็โทรมาต่อรองเอา จัดส่งฮอดหน้าคอกให้คือเก่า
จ้ะ
นะครับ สวยๆงามๆครับตัวนี้ โอ้โหครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงกินหญ้ากินเฟียงครับผม กินเฟียงใหม่นะครับ เลี้ยงธรรมชาติเลยครับตัวนี้นะครับ
กินเฟียงดีๆเลยจ้ะ
สวยๆแบบนี้ครับพี่น้อง บ่ควรพลาดเลยนะครับ เฮาพาไปเบิ่งกับรายการต่อไปเนาะครับ
ได้จ้า ไปลูกไป
ครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งกับรายการที่สามเนาะครับ ตัวนี้นะครับ แม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆคือกันนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ ผู้ใดกำลังมองหานะครับ เป็นควายแม่ท้องนะครับ ตัวนี้
แม่นจ้ะ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ส่วนสูงอยู่ที่ 143 บวกลบจ้ะ ท้องได้ 7 เดือนจ้ะ
43 ครับพี่น้อง ท้องแล้ว 7 เดือน
จ้ะ
กับพ่อใดครับ
เพชรลำโขงจ้ะตัวเนี้ย
เพชรลำโขง
จ้ะ
นะครับผม
สายใหญ่ๆเลยจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับ แม่อ่างๆใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นสายใดครับแม่
อันนี้สายปังสุรินทร์จ้ะ
ปานสุรินทร์
จ้ะ
นะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง
หนาๆอ่างๆเลยจ้ะ
ได้ยาวได้อ่างเลยครับตัวนี้นะครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาได้ตัวหนึ่งจ้ะ ตัวที่สองพร้อมที่ไปนี่จ้ะ
ครับ ตัวที่
ได้ 7 เดือนจ้ะ
อยู่ในท้อง
จ้ะ
7 เดือนแล้ว
แม่นจ้ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เบิ่งครับ หน้าตาวงเขาเพิ่น นะครับ สวยเลย วงเขางามครับพี่น้อง กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะครับ
แม่นจ้ะ หนาๆ เลยจ้ะตัวนี้
นะครับ หูเชียงๆ ครับพี่น้องนะครับ ซื้อหนึ่งได้สอง
ซื้อหนึ่งได้สองจ้ะตัวนี้
เพชรลำโขงนะครับ
เพชรลำโขงได้ 7 เดือนจ้ะ
นะครับ เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่ 49,000 บาทจ้ะตัวนี้
นะครับผม 49,000 บาท
จ้ะ 49,000 บาทจ้ะ
ราคาพอต่อพอซื้อครับพี่น้อง
งามๆ เลยจ้ะ
สอบถามกันเอาครับพี่น้องเบิ่งนะครับ หน้าตานะครับ สายปานสุรินทร์
จ้ะ
อาจสิออกคล้ำๆ แน่
จ้ะ
นะครับ เนี่ยครับพี่น้องก็คือสายของปานสุรินทร์
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าเรื่องโครงสร้างเพิ่นใหญ่นะครับ
มาเต็มเลยจ้ะ
เบิ่งครับ เอิกมะพร้าวใหญ่ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ กีบกะลานะครับ กีบเล็บเพิ่นเบิ่งเอาครับพี่น้อง ลำโตถือว่าเป็นควายโครงสร้างกว้าง
แม่นจ้ะ
โครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นนะครับ หางพุ่มใหญ่ๆ ยาวๆ เลยครับพี่น้องนะครับ แม่เราหมุนสู่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม หมุนอีกลายหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งลายข้างนะครับ ลักษณะท่าเดินท่าย่างเพิ่นนะครับ พี่น้องเบิ่งเอา
ใหญ่ๆ อ่างๆ เลยจ้ะ
นะครับ แม่ควายนะครับ แม่ใหญ่ๆ สูง 143 ตัวนี้
สูง นะครับ 143 บวกลบจ้ะ
เป็นแม่ท้องเนาะครับ
แม่ท้อง 7 เดือนจ้ะ
แม่ท้องเพชรลำโขง 7 เดือน
จ้ะ
นะครับผม มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ของสวยๆ จังซี่นะครับ แบ่งพี่น้องเฮาไว้ในราคา
49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาท
จ้ะ
ราคาต่อรองสอบถามกันได้เนาะครับ
ได้จ้ะ
นะครับ
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
ผู้ใดหาบ่ควรพลาดเลยครับแม่นี่นะครับ แม่ท้องเพชรลำโขง 7 เดือน
จ้ะ
สูง 143
จ้ะ
49,000
49,000 บาทจ้ะ
นะครับ ต่อรองจัดส่งให้คือเก่า
จ้ะ
นะครับพี่น้อง โอ้โห เป็นตาเลี้ยงครับผม เอาไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาเบิ่งเลยครับพี่น้องกับรายการที่ 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ แม่อ่างๆ ใหญ่ๆ นะครับพี่น้องนะครับ แม่นี่รายละเอียดเพิ่นนะครับ
อันนี้สายเพชรอุดรจ้ะ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้ผสมช้างอุดรไว้ 5 วันจ้ะ
นะครับ แม่นี่เป็นแม่ควายสายเพชรอุดร
จ้ะ
นะครับผม สุดยอดความอ่างความใหญ่เลยครับแม่นี่นะครับ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะครับ
แม่นจ้ะ
สถานะก็คือผสมกับ
ช้างอุดรไว้ 5 มื้อเลยจ้ะตัวนี้
ช้างอุดรนะครับ ได้ 5 วัน
จ้ะ
นะครับ ส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ส่วนสูงอยู่ที่ 142 บวกลบจ้ะตัวนี้
142 ครับ จ้ะ ผม เบิ่งเลยครับพี่น้อง
หนาๆ อ่างเลยจ้ะ
ควายยังสดๆ อยู่นะครับนี่
จ้ะ
เบิ่งเลยครับ เนื้อโตลำคิงนะครับ อัตลักษณ์หน้าตานี่
หน้างามเลยจ้ะ
ได้ความใหญ่ความอ่างนี่สุดยอดเลยครับผมนะครับ ผู้ใดกำลังมองหาแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่ๆ นะครับ เอาไปยืนคอก
จ้ะ
ตัวนี้บ่ผิดหวังเลยนะครับ กับราคาซื้อหนึ่งรุ่นสองนะครับ
จ้ะ ซื้อหนึ่งรุ่นสองจ้ะ
เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่ 69,000 บาทจ้ะตัวนี้
69,000 บาท
จ้ะ
นี่คือราคาเปิดเนาะครับ
จ้ะ ผม ราคาเปิดจ้ะ ต่อได้คือเก่าจ้ะ
ต่อรองสอบถามกันได้เหมือนเดิม
จ้ะ
นะครับผมพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หน้าตาทางเขาเพิ่นนะครับ ของสวยๆ เลยครับตัวนี้
หน้างามจ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
จ้ะ
อ่องคอเอิกบักพร้าวใหญ่ๆ นะครับพี่น้องนะครับ แข้งขา
เล็บก็งามจ้ะ
กระดูกเล็บเท้าสวยนะครับ ความอ่างให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ตัวนี้ สวยๆ เลยครับพี่น้องนะครับผม ผู้ใดกำลังหานะครับ แม่ควายนะครับ แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่ๆ
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับพี่น้อง เบิ่งท้ายหางเพิ่นนะครับ
หางเป็นพุ่มเลยจ้ะ หาง
จุดเด่นเลยครับ ความอ่างแล้วก็หางเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจูงย่างสู่พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยนะครับผม
ไป ไป ไปแล้ว
นะครับ ผู้ใดหาอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ควรพลาดเลย
จ้ะ
นะครับ เป็นแม่ควายสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวจ้ะตัวเนี้ย
นะครับ กับความสูงร้อย
142 บวกลบ
142 ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ความใหญ่ของเพิ่นบ่ผิดหวังเลยนะครับ ราคาก็บ่แพง
จ้ะ
60,000
69,000 บาทจ้ะ
9,000 บาท ราคาเปิดไว้นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องต่อรองกันได้เหมือนเดิมนะครับผม
จ้ะ
พี่น้องมักก็จั่งโทรมาต่อรองสอบถามรายละเอียดกันได้
จ้ะ
นะครับ มื้อนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่รายการ
สี่รายการจ้ะ
มีให้พี่น้องเลือกชมเลือกหาเลยครับ มื้อนี้หาควายไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับคอกควายนรินธรฟาร์ม เฮาก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้เนาะครับมื้อนี้
จ้า
นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า